เมื่อแฟนอยากกินต้มยำไก่แซ่บๆเปรี้ยวๆ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปเก็บข่าตะไคร้ใบมะกรูด ซึ่งพ่อฉันอาสาเก็บให้น่ารักที่สุด และบ้านฉันมีสุนัขนำทางหนึ่งตัวด้วยนะ ข่าฝังดินแน่นมากทุกคน ขุดแรงไปหน่อยหัวข่าหายไปครึ่งนึง ไปเก็บตะไคร้กันต่อดีกว่า อยากจะถามพ่อเหลือเกินทำไมไม่ปลูกใกล้ๆกัน กลัวสบายเกินไปใช่ไหมเนี่ย มีเด็กกับหมาอยากตามไปเก็บตะไคร้ด้วย
ไปลูกไป
จะถึงเมื่อไหร่นะ แวะชิงช่องตลอดทางเลยไอ้เด็ก
อ้าวเป็นไรอะ หมดกัด แถวหยุดเลย ต้องเป่าต่อแถวไปเดิน สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง
ขอเซ็นเซอร์นิดนึงนะ เดี๋ยวเห็นตูด ตะไคร้เก็บง่ายมากทุกคน ไป กลับบ้านไปเก็บมะกรูดต่อ เดินเก็บผักนี่ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะทุกคน
ไปกลับบ้าน กลับเปล่าไปเร็ว เอา <laughs> ไปเร็ว
ถึงต้นมะกรูดแล้ว เอา3ใบก็พอ เฮ้อ เข้าสู่ขั้นตอนการทำสักที ก่อนอื่นเลยก็เอาตะไคร้มาหั่นแล้วก็ทุบให้มัน แบนๆนะทุกคน น้ำซุปมันจะได้หอมตะไคร้ ข่าคือแข็งมาก อ่ะ กูไปเก็บรวบรวมมาได้ครบแล้ว ยิ่งมีน้อยๆอยู่ ทุบหอมแดงแล้วก็ฉีกใบมะกรูด เมื่อแฟนบอกอยากได้แซ่บๆ ก็จัดไปทั้งพริกสดพริกแห้งไปเลย เห็นใส่แค่นี้อย่าคิดว่ามันได้ที่แล้วนะทุกคน เพราะหลังกล้องเราใส่อีกเป็นกำมือนะ ล้อเล่น พอทุกอย่างเสร็จแล้วก็ปิดไฟแล้วบีบมะนาวไหนชิมดิ อูมามิสุดๆ ตามด้วยพริก แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งนะทุกคน เสร็จแล้ว